พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามีนาบ่มีน้ำเป็นนาทามก็เขินขาดตัวเพิ่นว่า มีซาดแต่บ่นับโคตรเชื้อสิดีได้จั่งใดเพิ่นว่า มีไซบ่เอาไปใส่ต้อนยามใดสิได้กินปลาข่อใหญ่น้อ มีไหแต่ปลาแดกขาดหม้อหมอมอนั่นว่าบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเพิ่นว่าผัวเมียนี่กูมึงจะได้ว่าข่อยและเจ้าพ้องเฒ่าชั่วชีวันคันว่าย่ามกินข้าวให้ผัวแพงกินก่อนให้มันเหลือแต่กลางนางหลาจังค่อยเล่มเด้อพี่น้องเด้อเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับ มื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ย่างตลาดพี่น้องครับผมอยู่อำเภอย่างตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อเอกสารที่พี่น้องที่เห็นพ่อเลี้ยงภูเม็งถืออยู่เนี่ยครับผมอันนี้บ่ได้เตรียมตัวไปสอบคู่ดอกพี่น้องครับผมมีแต่เอกสารของควายของมือนี่เลยเป็นเอกสารแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เอาไปพอกับเจ้าของควายนำกันเอาพี่วิชิตสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
มีจากรายการครับมื้อเนี่ย
มันนี้มีสองรายการเฉียดๆแล้วเขาเรียก
มีสองรายการเห็นแขนเลย
เนี่ยนะครับผม
อุ้ยคือคักแท้เนาะครับผมอันนี้วิชิตฟาร์มพี่น้องครับผมคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยแล้วพี่น้องบัดที่นี่ครับ
ของดีราคาถือเกลือเราก็เรียก
มื้อนี้สิถามมารายละเอียดของชุดนี่เป็นแม่ลูกดีครับเนี่ย
แม่ลูกครับสามหัวใจเขาเรียก
อ๋อชุดสามหัวใจ
ประกันท้องครับท้อง6 เดือนครับ
ท้อง6 เดือนพร้อม
แม่นครับ
เอาบัดที่นี่ลูกที่ติดมาได้จักเดือน
ลูกที่กินมานี่ ประมาณ7 เดือนกว่าครับผม 8 เดือนแล้ว
7 เดือนกว่าตามเอกสารได้7 เดือนกว่า
แม่นครับผม
แม่พี่น้องให้ลูกปีละโต
แม่นครับปีละตัว
โอ้ใจลูกดีปานกระปูย่ามหน้าพี่น้องบัดที่นี่ผู้แม่สูง137เนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
ครับผมชุดนี้ชุดสามหัวใจเปิดไว้หลายปานไหนครับนี่
เปิดเอาใจ FC
ครับ
เปิดเอา39,000ครับชุดนี้
39,000แม่พี่น้องครับผม
ให้โทรก่อนในก่อนครับชุดนี้
เอาเป็นว่าผู้ใดโทรก่อนไหนก่อนเลยบัดที่นี่ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์
ครับผม 093ครับ
ครับผม
4085124เบอร์เก้าครับผม
ครับผมอ่ะอีกจักเทื่อนะครับ
093ครับ4085124ครับผม
ครับผมอันนี้เป็นช่องทางการติดต่อเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลสนใจอยากไปพัฒนาต่อควายแม่นี่ครับผมถือว่าเด็ดเลยเพราะว่าเรื่องราคานี่หาไซบ่ได้เอาบัดที่นี่มาเบิ่งรายละเอียดของควายแม่นี่ครับเบิ่งหน้าเขาพี่น้องครับผมอัตลักษณ์ชัดเจนมากเลยตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องถุงน่องขาวหางยาวเลยเขาสันหลังปลาบูหูใบตองสาดควายตัวนี้บ่ต้องถามครับผมหน้าเขาสวยพี่น้องตาอัตลักษณ์ชัดเจน ครับผมเราเป็นลูกผู้ใดก่อนนี่
แล้วเป็นเชื้อสายของไอ้เพชรอุดรครับตัวนี้
อ๋อถึงว่าเป็นปลายหูหักปลายหูฟ้อนล่ำเป็นสายเพชรอุดร
ครับผม
อัตลักษณ์แม่คือชัดแท่งแต่พวกน่ะเบิ่งเอิกบักพร้าวเราได้ลูกมาจากตัวแล้วครับเนี่ย
ลูกแรกได้ผู้เลี้ยงตัวนี้ที่สองในท้องได้ป่ะนี่
อ๋อที่ติดมาในลูกแรก อยู่ในท้องเป็นตัวที่สอง
ครับผม
เอาความสูง137ลูกตัวที่สองก็สามารถที่จะไปต่อได้ความสูงนี่
ไปต่อได้ครับผม
โอ้ยครับผมบาดที่นี่พี่น้องครับผมให้เบื้องหน้าเบื้องตาเราเด้อพี่น้องเด้อจังสิไปเบื้องลูกควายตัวนี้ถือว่าเป็นควายที่ทรงลูกแล้ว
แม่นครับ
ก็จ่ายลูกดีเนาะ
แม่นแต่ลูกก็โตอีหลี
ครับผม เอาเบิ้งหน้าผู้แม่แล้วพี่น้องมาเบิ้งทางข้างของควายแม่นี่เด้อความยาวนี่พี่น้องครับผมให้เบิ้งความยาวลำชิงเล่าพี่น้องพูดอ่ะอุ้ยครับผมราคานี่แล้วบังหายใจว่าตัวทอง
แม่นพ่อเลี้ยง
39,000เป็นชุดสามหัวใจเด้อพี่น้องเด้อ
คือคัก
ครับผมเอกสารครบพี่น้องครับผมลูกโตที่อยู่ในท้องเป็นลูกของ
เพชรลำโขงครับ
เพชรลำโขงพี่น้องครับผมอ่ะเอกสารให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับผมแล้วก็โตที่ติดมาเป็นลูกของ
ครับผม เป็นของ ท้องใบครับ
ท้องใบพี่น้องครับผมเอกสารครบเอาเบิ้งลำชิงเล่าพี่น้องครับผมควายแม่นี่จุดเด่นๆของเล่าเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งลำชิงเล่าแล้วมาเบิ้งหางหางเกือบฮอดชีดิน เหลือน้อยเดียวฮอดขี้ดินเห็นหางแล้วบัดทีนี้มาเบิ่งลูกเนี่ยล่ะที่เด็ดอีกตัวหนึ่งพี่น้องเนี่ยเบิ่งลูกด้วยนี่ลูกนี่เป็นลูก ของท้องใบวะติครับ
ครับผม
แม่พี่น้องลูกสาวพร้อม
นี่ครับ7-8 เดือนนี่มาพ่อเลี้ยง
ครับผม7 เดือนกว่า
กับซ้ำแม่นี่
สูงกำลังสิซ้ำแม่
ครับ
ขวัญเล่าพี่น้องโอ้ยครับผมครึ่งหนึ่งเลยพี่น้องขวัญหาบเงินหาบทองข้อหนาปึกเลยเป็นควายตัวเมีย
ให้ลูกเก่งอีดี
เนาะ
ครับ
ครับผม
ส่งลูกอีดี
โอ้กำไลขาดขาทั้งหน้าทั้งหลังควายน้อยตัวนี้ถือว่าเก่งพี่น้องครับผมผู้ใดได้ไปบ่ธรรมดาบัดที่นี่ราคาเปิดไว้ 39,000 พี่น้องลองคิดเบิ่งว่าขันลูกนี่ตีราคา 20,000 แล้วแม่เหลือหมื่นกว่าบาทพร้อมลูกอยู่ในท้องโอ้ยครับผมซ้ำถึงเทคแล้ววันที่1พุ่นละนี่พุทธ
แมน ได้ฟรีพ่อเลี้ยงได้ฟรี สองตัวในท้องหมดแล้วเนี่ย
ครับ ซื้อ2ได้3พี่น้องซื้อเฮียนได้ซ่านบ้านแหได้ปลาไข่เอาเมียไม่ได้ลูกพร้อมบุญสร้างตั้งแต่หลังคือเขาว่าตัวนี้ท้ายกะงามพี่น้องข้อกะเก่งได้ข้อหนาปึกเลยควายน้อยตัวนี้โอ้ยพี่น้องครับผมควายน้อยตัวเมียเอาเป็นว่าผู้ใดได้ตัวนี้ไปถือว่าคุ้มมากพี่น้องเบิ้งท้ายดูท้ายเป็นท้ายบักนาวตัดเลยเด้นี่
พ่วงหางของไงพ่อเลี้ยง
เนาะ โอ้ยพี่น้องครับผมควายน้อยซ้ำนี่หางลามท้ายสวยท้ายงามท้ายบักนาวตัดนี่เป็นควายที่หายากเด้อพี่น้องเด้อควายแม่นี่เป็นควายทรงลูกราคานี่หาไสบ่ได้พ่อเลี้ยงภูเม็งกล้าการันตีไปทายมาหลายหม่องอยู่พี่น้องครับผมมาพอราคาจังซี่ก็ไปบ่ได้คือกัน
ของดีราคาถูกคือเก่าพ่อเลี้ยงไง้
โอ นี่แหละเขาว่าคันสิได้บินมาคือนกเจ้าคันสิบ่ได้บินเจยจังอีกาคือเขาว่าล่ะพี่น้องครับผมอันใดสิเป็นของเฮามันก็เป็นของเฮาคือเก่าล่ะพี่น้องคนดวงดีไปขี่ก็พอเฮ็ดคนสิรวยขายขี่ก็รวยผู้ที่ช่วยซื้อหวยก็ถือโกงคือเขาว่าล่ะเบิ่งท้ายแม่กับท้ายลูกใส่กันโลดเบิ่งหางแม่กับหางลูกรู้บ่ล่ะโอ้ยครับผมถือว่าเด่นควายตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อได้ลูกตัวที่2อยู่ในท้องท้องแล้วได้6เดือน
แม่นครับผม 6 เดือนครับ
ผู้เยื่อยได้7เดือนกว่าพี่น้องครับผม
ก็8 เดือนครับ
โอ้ ถือว่าความสูงของแม่ก็ยังสามารถไปต่อได้พี่น้องครับผมท้องใหญ่แล้วท้องอ่างแล้วพี่น้องเป็นควายทรงลูกแล้วผู้แม่นี่เป็นควายสายเพชรอุดรกับความสูงสูง137มีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวเมียลูกเจ้าท้องใบอยู่ในท้องลูกเพชรลำโขงได้6เดือนรับประกันท้องรับประกันตำหนิเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ครับ ตามเอกสารเลยครับผม
ครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เอกสารแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ราคานี่หาใส่บ่ได้เอาฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งชุดต่อไปเลยครับผม เอาครับผมมาเบิ่งนางเอกประจำคอกมื้อนี้พี่น้องครับผมอุ้ยเราเป็นลูกผู้ใดก่อนครับเนี่ย
ลูกเจ้าสั้นครับตัวนี้
ลูกเจ้าสั้น
ครับผม
ความสูงสูงหลายปานใดครับเนี่ย
134 137แหละครับนี่
อ๋อครับผมบัดที่นี่อายุเราได้เท่าไหร่แล้ว
อายุได้12 เดือนครับสิเขาปีพอดี
เอาควายปีหนึ่งพอดี
แม่นครับแต่ดูแข้งขาอย่างนี้พออย่างตัวนี้
ว้าพี่น้อง ควายปีหนึ่งจังไดมา สูงคักแล้ว
แม่ 147ครับแม่เขา
ควาย อ๋อเกิดจากแม่สูง147
ครับผม
ป๊าดควายปีหนึ่งพี่น้องความสูงสูง136 37หรือไหมครับปีเดียวเด้อพี่น้องเด้อเป็นลูกเจ้าสั้นเอกสารครบ
ครับผม
บัดที่นี่อยากฟังราคาเขาเปิดไว้หลายปานใดก่อนครับนี่
เปิดเอาราคาเอาใจ FC ที่เขาละครับ
ครับ
ราคาลูกตกเฮียนกับ39,000พอเลี้ยง
<laughs> ราคาเดียวกันเอา
ใครอยากได้ตัวให้เลี้ยงเอาได้ครับราคาเดียวกัน
ครับผมผู้ ใดมักชุดใดก็เลือกเอาเลยอยาก
เอาทั้งสองชุดก็ได้
ครับอยากยกชุดนี้เอาไปตั้งฟาร์มก็คือว่าราคาก็สิลดลงได้อีกเนาะครับผมเอาบัดที่นี่ได้ฟังราคาแล้วบ่เบิ่งรายละเอียด
ครับผม
เอาครับผมเบิ่งหน้าเขาเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้หัวโหนกดีดีใบหูก็สีหักจักหน่อยคือกันเนาะ
แม่นครับ
โอ้
ของจะคอกเดียวกันพ่อเลี้ยงคู่นี้
อ๋อ มันอยู่ใกล้กันจากคอกเดียวกันเนาะครับผม
ครับผม มันก็ติดเขาเพียง
ครับขนก็เป็นขนน้ำนมอยู่แม่พี่น้องครับผมครับผมให้เบื้องหน้าเบื้องตาพี่น้องเขากลางเขาตากดีเขากำลังสิออกเขาส่งเสียคือเขาว่าตัวนี้
แม่นครับเขาวัยรุ่นเขาวัยรุ่น
อัตลักษณ์ชัดเจนครับโอ้เขาวัยรุ่นกำลังฮิต
แม่นครับ
มันเป็นควายสมัยใหม่เนาะ
ครับผม
ครับผมโอ้ครับผมก็คือจังบ้านนะพี่น้องซุมื้อคนนิยม
<laughs>
คือจังบ้านน่ะเดี๋ยวนี้คนนิยมเฮ็ดอันทรงโมเดิร์นเขากันแบบเดียวกันเลยแต่ว่าขาคือใหญ่แห้งแท้
แม่นครับ กระดูกใหญ่ครับแม่เขาตัวใหญ่พ่อก็ใหญ่
ป๊าด นี่แหละเขาว่ากระดูกหมูเนาะพี่น้องเบิ้งลำคิงแล้วเด้อบาดนี่ครับผมบรรทัดหลังกับข้อตรงกันเปี้ยเลยท้ายสูงกว่าหนาน้อยหนึ่งควายตัวนี้รับรองว่าสูงได้บักคักเลยเพราะว่าเกิดจากแม่ที่สูง140เท่าไรก็ครับ
47ครับผมแม่เขา
พวกน่ะแม่เราสูง147คิดว่าสูงกว่าแม่นี่มันต้อง150กว่าควายแม่นี่เบื้องลักษณะท่ายืนแข้งขาหน้าเขาลำคิงแล้วได้พี่น้องครับผมกระดูกโครงสร้างดีกระดูกโครงสร้างกระดูกซี่โครงจับสูงพี่น้องควายตัวนี้มีขวนตกสวงอยู่สองฝั่งเลยครับผมให้พี่น้องเบิ้งกระดูกโครงสร้างครับผมกระดูกซี่โครงจับสูงแล้วก็มีขวนตกสวงทั้งสองฝั่งขวนหาบเงินทั้งสองฝั่งขวนรับแอกพร้อมพี่น้องครับผมอัตลักษณ์ก็ชัดเจนขาใหญ่แห้งอีหลีกำไรขาดขากับครึ่งหนึ่งอยู่พี่น้องผู้ใดได้ไปมีกำไรตั้งแต่ออกจากคอกเด้อบ่กำไรจังไดเนาะเปิดได้
แม่นครับ แม่นครับ
39,000นึงแม่
แม่น ราคาลูกตกเฮียนเลยพ่อเลี้ยงนี่
โอ้ยราคาลูกตกเฮียนบ่ฮ้องดังปานนี้เพิ่นว่าอีหลีตอนเบิ่งท้ายดูพุ่นน่ะโอ้ยพี่น้องท้ายสวยเงาหางงามปลายหางลามเป็นพวดตั้งแต่กลางหางลงมาเลยพี่น้องเล็บก็งามอันนี้ลูกเจ้าสั้นเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดกำลังมองหาควายสิไปพัฒนาต่อนะครับผมควายตัวนี้ถือว่าเด่นนะครับเป็นควายที่หายากเลยเป็นควายตัวเมียได้อพี่น้องนี่ควายสาวหน่อย
แต่สมัยก่อนในห้องแสนมาพ่อเลี้ยง
ครับเนาะ โอ้คันแม่นอยู่ในฟาร์มใหญ่นี่จับบ่ได้ราคานี่เบ้าซื่อๆซะก็ฝากพี่น้องไว้เบิ่งขาครับผมขาแล้วก็ควายตัวนี้เป็นควายท้องหนูพร้อมพี่น้องควายท้องหนูเขาบอกว่าสิให้ลูกดีส่งลูกเก่งนี่ตัวนี้ล่ะพี่น้องฝากไว้เลยลำคิงดีหลังแตกแล้วตอนเนี้ยหลังกำลังสิเป็นสันหลังปลาบูเนาะครับผมเรามีขวัญทัดดอกพร้อม
แม่นครับ แม่นครับขอนงามตัวนี้
โอ้เก่ง ครับขวัญเก่งขวัญงามขวัญดีพี่น้องครับผมแข้งขาหน้าเขาลำคิงได้หมดครับผมราคานี่หลักอยากให้พี่น้องมาต่อรองกันเอาครับผมก็ฝากพี่น้องไว้นะครับผมเพิ่นว่าเงินคำแก้วคือเขางัวปลาถามดีก็ได้ถามให้ก็ไล่ส้นพี่น้องเบื้องหน้าเขาตอนแรกพอเลี้ยงผู้เม่งเห็นนึกว่าควายผูหนาแล้วเนาะ
แม่นครับ ผมก็ว่านคุ้ยผูกันพ่อเลี้ยง
โอ้นึกว่าควายผูพี่น้องเบื้องดูรับหมดเลยหนาใหญ่ปากใหญ่หนายกอกร้อยหนาบายสีปลายหูหักปลายหูฟ้อนล่ำราคานี่หาใส่บ่ได้พี่น้องเข้าไปเบิ่งในตลาดราคามีแต่ 40,000 กว่า 50,000 นะครับผมมื้อนี้แล้วว่าเอามาเอาใจ FC เด้อพี่น้องเด้อครับผมราคาลูกตกเฮียนบ่ฮ้องดังปานนี้แล้วว่า <laughs> ครับผมโอ้สมสัดสมส่วนความงามพี่น้องบ่อยากเว้าหลายยายห้างดอกเว้าไปหลายมันไล่ขยายคือพี่ไอ้ห่มผ้าหน้าสาวเอาเป็นว่าฝากพี่น้องไว้รถนี่ราคานี่หาใส่บ่ได้ดอกครับผมเอาพี่วิชิตมีหยังสิฝากกับพี่กับน้องเฮาครับผม
ก็ขอขอบคุณ FC ด้วยครับที่ติดตามแล้วก็ผู้ที่บ่ได้ก็เบิ่งคลิปนี้ด้วยครับผม
ครับ
ที่มาหันโทรมาบ่ท่านก็หลายเจ้าอยู่ครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมเอาครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เด้อครับผมเมื่อกี้นี่คลิปเมื่อกี้ EP เมื่อกี้ของวิชิตฟาร์มนะครับผมบ่คู่กันต้องขอโทษขออภัยมื้อนี้เราออกมาใหม่ จังกว่าเก่า งามกว่าเก่าอีกครับผม เอาเป็นว่าก็แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะครับผม กินแม่นปากอยากแม่นท้อง เที่ยวขี้ดอกแม่นขา คือเขาว่าน่ะ มักตัวใดจั่งมาเลือกเอา มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นที่เด็ด เพราะว่าราคานี่ถืกปานน้ำเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้โลดนี่ครับผม เอาครับผม ผู้ใดสนใจก็ให้โทรมา มื้อนี้ทีมงานพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณพี่วิชิตครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ผู้ใดได้เบิ่ง EP นี้ครับผม ถือว่าเด็ด ผู้ใดบ่ได้เบิ่งถือว่าพลาดนะครับผม ก็ฝากพี่น้องไว้ครับผม ผู้ใดสนใจก็ให้โทรมาคุยกัน แล้วก็ฝากพี่น้องผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ ฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญคือฝากกดติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เอา สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม